อีกแล้ว ฉันชอบการพูดชอบตรงนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันจะ ลงเขาเขียนทัน หมายถึงว่าเขาเขียนให้ ถูกเลย ทำ เอา มันน่าจะทำเลย ออกข้างนอก อืม อันต่อมาเลยค่ะ เมื่อกี้ ประกาศสิทธิ์เนาะ เบอร์5คือ ณัฐพงษ์ใครอ่ะ ไม่มาใช่ปะ แล้วก็เบอร์6คือสิริโรจน์อ่ะ ไม่มา เบอร์7ภาคภูมิ
เรียนอาจารย์ประจำวิชาและเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับกับผมนายภาคภูมิปานขอนน้อย สาขาการบัญชี วันนี้ผมจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องการสื่อสารในยุคดิจิทัลนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักการสื่อสารในยุคดิจิทัลกันนะครับ การสื่อสารในยุคดิจิทัลเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลและสังคมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้อุปกรณ์ดิจิทัล โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ ปัจจุบันเครือข่ายสังคมออนไลน์มีอยู่มากมาย แต่ได้รับความนิยมมากได้แก่ เฟซบุ๊ก ไลน์ ทวิต อินสตาแกรม การสื่อสารถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ เมื่อเข้าสู่ยุคดิจิทัล การสื่อสารก็เปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีที่เข้ามาทุกคนสามารถนำเสนอเรื่องราวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยไม่มีการตรวจสอบ มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารได้ตลอดเวลา ในยุคดิจิทัล บทบาทของผู้รับสารจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้มีหน้าที่ในการรับสารเท่านั้น แต่ผู้รับสารสามารถเปลี่ยนเป็นทั้งผู้รับสารและส่งสารได้ในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ผู้ใช้สื่อพึงตระหนักและยึดถือนำมาปฏิบัติคือ การสื่อสารโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม ความรับผิดชอบต่อการสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์ในยุคดิจิทัล การสื่อสารถือเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของมนุษย์ การรู้จักสื่อเทคโนโลยีให้เหมาะสมน่าจะส่งผลให้เกิดพลังของการสื่อสารที่เป็นประโยชน์ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดสังคม แต่ถ้าการที่มีเทคโนโลยีเข้ามาในใช้อย่างไม่ถูกต้อง หน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอโทรศัพท์มือถือที่ทุกคนใช้เวลาอยู่กับสิ่งเหล่านี้เป็นเวลานาน ในแต่ละวันคงเป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์ หรือในทางกลับกันถ้าการมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้การสื่อสารสะดวกรวดเร็วขึ้น แต่ผู้คนใช้อย่างไม่มีจริยธรรม เทคโนโลยีก็อาจจะเป็นอาการร้ายที่เข้ามาทำลายสังคมให้แย่ลง ดังนั้นยิ่งมีความรวดเร็วในการสื่อสารเท่าใด ยิ่งต้องยึดถือความยึดถือมากขึ้นด้วยก็คือจริยธรรมในการใช้สื่อ เพื่อให้สื่อสารของคนในสังคมเกิดสร้างสรรค์และเกิดประโยชน์มากที่สุด ขอบคุณครับ
2 นาที 43 วินะคะ
เรียนอาจารย์ที่สอนรายวิชาการพูดในที่สาธารณะและเพื่อนๆทุกคนนะครับ กับผมนายธนิสรพิมพ์ทองมาจากสาขาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในเรื่องการสื่อสารในยุคดิจิทัล ในปัจจุบันมีการใช้เครื่องมือการสื่อสารกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากการสื่อสารทางสังคมออนไลน์มีสมบัติสำคัญต่อผู้คนในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดผลดีต่อผู้คนได้ เพราะสามารถสื่อสารได้อย่างสะดวกในโลกดิจิทัล และเมื่อมีผลดีก็ย่อมมีผลเสียเช่นกันครับ เพราะปัญหาจากการใช้งานของผู้คนนั้น เมื่อใช้อย่างผิดวิสัยก็จะเกิดผลเสียตามมาได้เช่นกัน เริ่มต้นจากการทำความเข้าใจกับคำว่าการสื่อสารกันก่อนนะครับ สำหรับการสื่อสารนั้นก็จะต้องมีผู้ส่งสาร สาร ช่องทาง หรือสื่อไปยังผู้รับสาร เพื่อให้เกิดเป็นกระบวนการการสื่อสารนั่นเองครับ แล้วทุกคนเชื่อไหมครับว่าปัญหาจากการสื่อสารทางโลกออนไลน์เป็นอย่างไร วันนี้กระผมจะมาพูดให้ฟังครับ สำหรับปัญหาในทุกวันนี้ที่พวกเรามักเห็นก็จะเป็นช่องข่าวในช่องทางต่างๆ จะมีการนำเสนอข่าวในเรื่องของการฟ้องร้องคดีความ จากการโดนหมิ่นประมาททางโลกออนไลน์กันอย่างมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะครับ กระผมขอยกตัวอย่างจากกรณีของดาราสาวคุณโฟกัสจีระกุลนะครับ เธอได้ออกมาฟ้องร้องถึงบุคคลที่ทำการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทเธอต่อทาง Facebook และมีบุคคลอื่นเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเชิงลบด้วย ซึ่งทราบไหมครับว่าทั้งบุคคลตัวที่โพสต์และบุคคลผู้ที่แสดงความคิดเห็นโดนคดีกันทุกคน เพราะข้อความใดที่แสดงถึงการหมิ่นประมาทผู้เสียหายก็สามารถแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายได้เช่นกันครับ การให้เกียรติผู้ร่วมสนทนาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนั้นก็ยังจะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีงามได้อีกด้วยโดยมาจากการใช้วาจาที่สุภาพนอบน้อมต่อผู้คนทั้งในโลกออนไลน์และในชีวิตจริงอีกด้วย นอกจากนั้นเรายังสามารถเห็นมุมมองที่หลากหลายและผู้คนที่แสดงความคิดเห็นผ่านแพลตฟอร์มต่างๆได้อย่างชัดเจนเพราะผู้คนสามารถจะเขียนข้อความต่างๆเพื่อบ่งบอกสิ่งที่อีกฝ่ายสื่อได้อย่างดีทีเดียว แต่ก็อาจจะเกิดผลเสียในรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการนำรูปหรือวิดีโอบุคคลอื่นมาโพสต์โดยมิชอบก็สามารถโดนฟ้องเช่นกันเพราะเนื่องจากผิดกฎหมาย PDPA นั่นเองครับสำหรับกฎหมาย PDPA นั้นผมก็อยากจะบอกให้ทุกท่านทราบว่าเป็นพรบหรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างมาเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลรวมถึงการจัดเก็บข้อมูลและนำไปใช้โดยไม่ได้แจ้งหรือได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสียก่อนจึงทำให้ผู้ที่กระทำการดังกล่าวนั้นถือว่าทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงเลยเพราะข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเป็นข้อมูลที่สำคัญมากและข้อมูลส่วนบุคคลเราก็ไม่ควรที่จะให้ใครรับรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รูปถ่ายอีเมลหรือ ID Line รวมถึงข้อมูลอื่นๆอีกด้วยซึ่งในการสื่อสารในรูปแบบออนไลน์นั้นก็สามารถทำให้เราเห็นความเหมาะสมถึงการส่งสารหากันไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบข้อความรูปแบบของรูปภาพก็จะทำให้เราเห็นถึงข้อดีซึ่งเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่เราสามารถรับรู้ได้และเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการกระทำต่างๆได้ที่เราอาจจะกระทำไปแล้วผิดโดยที่ไม่รู้ตัวเลยและอาจเกิดผลเสียต่อเราได้ในภายหลังดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันการใช้งานในโลกดิจิทัลนั้นเป็นปัญหาอย่างมากต่อผู้คนในทุกๆวันนี้ในการที่เราพิมพ์แชทหรือคุยโทรคุยกับคนอื่นๆก็ควรคำนึงถึงเรื่องความเหมาะสมโดยคิดก่อนกระทำสิ่งต่างๆให้มากขึ้นบางครั้งการนิ่งเฉยหรือไม่พูดอะไรก็คือคำพูดที่ชัดเจนอยู่แล้วถ้าคิดว่าพูดออกไปอาจไม่ดีสู้ไม่พูดเสียยังดีกว่าบางครั้งการพูดมากอาจเสียมากพูดน้อยย่อมเสียน้อยกว่าการพูดนั้นใช้สมองไม่ใช่ใช้ปากเพียงอย่างเดียวหากคุณคิดดีพูดดีและทำดีคุณก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งโชคดีขอบคุณครับ
4 นาที 47 วิค่ะ ต่อมาเลยค่ะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัส เรียนขออภัยค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพรลีหัวสะ สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้ดิฉันเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในเรื่องการสื่อสารในยุคดิจิทัลค่ะ สื่อนั้นสำคัญไฉน ความสำคัญของสื่อและสิ่งที่ขาดหายไปในปัจจุบัน การสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคน และยิ่งในยุคปัจจุบันยังมีช่องทางมากมายให้เราได้สื่อสารกัน แน่นอนว่าสื่อหลักยังคงเป็นผู้มีอิทธิพลในการสื่อข่าว ได้ในวงกว้าง แต่ถึงอย่างไรนั้น ประชาชนอย่างเราก็ทำหน้าที่เป็นสื่อได้ โดยผ่านช่องทางออนไลน์ที่เข้าถึงได้ง่ายในยุคดิจิทัลค่ะ แล้วอย่างนี้สิ่งที่สื่อควรหันมาสนใจและคำนึงถึงคืออะไร ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทั้งในแง่สังคม เศรษฐกิจ การเมือง บทบาทสำคัญของสื่อ ณ เวลานี้สื่อแต่ละช่องแต่ละแพลตฟอร์มมีลีลาการนำเสนอสื่อที่ต่างกัน แต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือ การให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เช่น ฝุ่น PM 2.5 ภัยแล้ง ความเห็นต่าง การแสดงออกทางการเมือง สิ่งเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ระดับการส่งผลทั้งในวงกว้างและใกล้ตัวเราค่ะ สื่อมวลชนสามารถให้ความรู้แก่ประชาชนได้ เพื่อขับเคลื่อนสังคม เช่น การนำเสนอเรื่องราว หรือแนวทางการปรับ ตัวต่างๆ ต่อความไม่แน่นอนค่ะ แต่ในยุคดิจิทัล การสื่อสารข่าวจากสำนักต่างๆ ทำให้มีการถกเถียงกันได้ง่าย ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมค่ะ การสื่อสาร ถือเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของมนุษย์ การรู้จักใช้สื่อใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสม น่าจะส่งผลให้เกิดพลังของการสื่อสารที่เป็นประโยชน์ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในสังคม แต่ถ้าการที่มีเทคโนโลยีเข้ามา แต่ใช้อย่างไม่ถูกต้อง ที่ทุกคนใช้เวลาอยู่กับมือถือเหล่านี้เป็นเวลานานในแต่ละวัน เป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์หรือในทางกลับกัน ถ้าการมีเทคโนโลยีเข้ามาใช้ ให้สะดวกและรวดเร็วขึ้น แต่ผู้คนใช้อย่างไม่มีจริยธรรม เทคโนโลยีก็อาจจะเป็นอาวุธร้ายที่เข้ามาทำลายสังคมให้แย่ลง ดังนั้นยิ่งมีความรวดเร็วในการสื่อสารมากเท่าใด สิ่งที่ต้องยึดถือมากขึ้นด้วยก็คือจริยธรรมในการใช้สื่อเพื่อให้การสื่อสารของคนในสังคม เกิดการสร้างสรรค์และเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
มี3 นาที 30 วินะคะ
อะไร อะไร
ต่อมาเลยต่อมาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ประจำวิชาและเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวปนัดดาศรีลัง สาขาวิชาการบัญชี วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง การสื่อสารในยุคดิจิทัลค่ะ ทุกๆคนรู้จักการสื่อสารในยุคดิจิทัลกันบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับความหมายของการสื่อสารในยุคดิจิทัลกันค่ะ การสื่อสารในยุคดิจิทัลหมายถึงการสื่อสารระหว่างบุคคลและสังคมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน เป็นต้น และผ่านช่องทางการสื่อสารดิจิทัลแบบแพลตฟอร์ม การสื่อสารแบบด้วยตัวอักษร การสื่อสารแบบด้วยภาพนิ่ง การสื่อสารดิจิทัลเป็นทักษะสำคัญมากสำหรับผู้คนในปัจจุบัน การสื่อสารในยุคดิจิทัลเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนบนโลกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร หากไม่ปรับตัวท่านก็จะพบกับปัญหาต่างๆ ตามมามากมายเช่นกันค่ะ เพราะว่าโลกเราปัจจุบันนี้ จะเผชิญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับดิจิทัลอย่างรวดเร็วและกว้างไกล การสื่อสารดิจิทัลนั้นคือกระบวนการใช้ทักษะในการวิเคราะห์ผู้รับสารออกแบบสารอย่างดึงดูดใจ มีความคิดสร้างสรรค์ผ่านประสิทธิภาพ ทั้งการผสมผสานข้อความภาพเสียงเทคนิคพิเศษให้บังเกิดต่อผู้รับสาร ดังที่ผู้ส่งสารตั้งใจ การสื่อสารดิจิทัลจึงรวมทั้งการสร้างระบบคิด การผลิต การสร้างสาร การถ่ายทอด และการสร้างผลกระทบต่อผู้รับสาร บางคนเรียกการสื่อสารดิจิทัลว่ามัลติมีเดีย บางคนก็เรียกว่าสื่อหลอมรวม ทุกท่านจำเป็นต้องมีความเข้าใจจากการสื่อสารผ่านทางสื่อและเครื่องมือทางดิจิทัลในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเหมาะสม ความแตกต่าง และเครื่องมือ พร้อมทั้งสามารถสื่อสารโดยการใช้ข้อความหรือถ้อยคำสร้างสรรค์ มีประโยชน์และเคารพผู้อื่นเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ ขอบคุณค่ะ
2 นาที 52วิครับต่อมาเลย ต่อมาคือโสภตาไม่มาเนาะ2ก็คือนาริสค่ะนาริสใช่ปะ
เรียนอาจารย์และเพื่อนๆที่ต้องปรับตัวในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและการสื่อสารครับ ขอทักทายและขอบคุณที่รับฟังเรื่องการสื่อสารในยุคดิจิทัลนี้ครับ ในยุคดิจิทัล เทคโนโลยีและการเชื่อมโยงทางดิจิทัลเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวัน เราต้องยอมรับความซับซ้อนและท้าทายของการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นแต่ยังเป็นการปรับตัวในหลายมิติของชีวิตด้วยครับ เช่น ในด้านธุรกิจ การใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรม เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างก้าวกระโดด การปรับตัวในการทำงานร่วมทีมที่ห่างไกล การนำเสนอไอเดียของเราผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์และการเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ เป็นส่วนสำคัญของการทำธุรกิจในปัจจุบันนี้ครับ ในด้านการศึกษา การเรียนรู้และการสอนไม่ได้เป็นเรื่องของในห้องเรียนและหนังสือเท่านั้นครับ แต่ยังมีการใช้เทคโนโลยีในการสอน การแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านทางออนไลน์ การแลกเปลี่ยน ความรู้ในออนไลน์หลายๆทาง และการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านข้อมูล ในออนไลน์เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้าครับ ทั้งนี้การสื่อสาร ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ของวัฒนธรรมและองค์กรต่างๆ ก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันครับ การใช้เทคโนโลยีไม่ได้เป็นเพียงการใช้เพื่อการตอบโต้สื่อสาร แต่ยังเป็นการ ใช้เพื่อสร้างความเข้าใจ ความไว้วางใจ และก็การเชื่อมโยงทัศนคติอีกด้วยครับ ด้วยทุกประการนี้การเปลี่ยนแปลงนี้เราต้องการทักษะทางเทคนิคในการใช้เทคโนโลยี ความเข้าใจในวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงและความสามารถในการนำเสนอความคิดครับ และการสื่อสารในยุคดิจิทัล ขออภัยครับ และการสื่อสารในยุคดิจิทัล มีความหลากหลายและซับซ้อนที่ต้องพิจารณา มันเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การ เปิดโอกาสใหม่ๆ และแนวทางที่ไปสู่วัฒนธรรมใหม่ๆ ความทันสมัยในการใช้เทคโนโลยี ความรู้ทางเทคนิคในการปรับตัว กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และทักษะในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ในการ รับมือ กับสื่อสารออนไลน์ ขอบคุณครับ
2 นาที 57 วินะคะ ต่อมาเลยค่ะ
นะ